มาคุณผู้ชมก่อนจะลงไลฟ์นะครับเดี๋ยวจะฝากเรื่องราวไว้ให้กับคนที่อยากจะเป็นคนรวยกันหน่อยดีกว่านั่นแน่คุณเองก็อยากเป็นคนรวยใช่ไหมล่ะ คุณเองก็อยากจะมีเงินแบบเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ใช่ไหมมาเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ให้คุณได้ฟังกันนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยมันมีอยู่ว่า ผมได้เป็นคนหนึ่งที่ทำ YouTube เกี่ยวกับเรื่องของการสอนหาเงินบนโลกออนไลน์ใช่ไหมคนติดตามมานานก็เห็นแล้วคนใหม่ที่เข้ามาดูเจอตรงเนี้ยคุณก็น่าจะเห็นว่าผมสอนเกี่ยวเรื่องของการหาเงินบนโลกออนไลน์เออแล้วที่สำคัญก็คือผมทำแบบที่ชนิดที่ว่าผมไม่ได้ขายคอร์สแล้วผมก็ไปให้ความรู้ตั้งแต่แบบพื้นฐานน่ะแล้วก็ชี้แนะแนวทางว่าการทำ Affiliate เป็นยังไงการหาเงินรูปแบบออนไลน์เป็นลักษณะไหนบ้างคุณขายสินค้าประเภทนี้คุณควรจะไปลุยกับแพลตฟอร์มไหนคือผมให้ข้อมูลแบบละเอียดขนาดนั้นเลยนะแบบที่ผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาขายคอร์สกันจะให้ได้เยอะขนาดนี้หรือเปล่านะครับอ่ะก็ทำไปเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบพูดหน้ากล้องแล้วก็ทำไปเป็นงานอดิเรกนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งผมก็ไม่คาดคิดนะว่าการทำแบบนี้ของผมเนี่ยมันจะไปได้ใจ เอฟ ซี เฮ้ยซึ่งการได้ใจใครสักคนเนี่ย มันยากนะเงินก็ซื้อไม่ได้ ถามว่าผมรู้ได้ยังไง เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยมันมีคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของเรามันเยอะมากผู้ติดตามเป็นแสนนะข้อความก็คือแบบวันหนึ่งอะคือหลายหมื่นข้อความซึ่งแน่นอนผมอ่านไม่หมดนะครับทั้งแอดมงแอดมินที่ช่วยกันตอบเนี่ยก็พยายามตอบก็อย่างเต็มที่นะครับจะเจอข้อมูลอยู่หลากหลายประเภทขอบคุณก็มีนะให้กำลังใจผมก็มีสอบถามข้อมูลในการทำออนไลน์ก็มีแต่ที่ผมเจอแล้วผมรู้สึกสะท้อนใจมากสุดก็คือมีผู้คนมาเปิดใจคอมเมนต์เล่าเรื่องราวชีวิตของเขาให้ผมได้ฟังใต้คอมเมนต์วิดีโออย่างนี้นี่แหละนะไปเจอคอมเมนต์หนึ่งตัดพ้อประมาณว่า อาอาจารย์ครับ ขออนุญาตระบายความในใจนิดนึงนะครับ คือตัวเขาเนี่ยติดตามผมมาสักระยะหนึ่งแล้วเขาได้เสพชีวิตของผมเขาได้อ่าน ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับชีวิตผมที่ผมเคยทั้งเขียนไว้ที่ผมเคยได้เล่าเอาไว้เขารู้สึกว่าผมเนี่ยนะ เป็นคนที่ อายุน้อยกว่าเขาแต่ทำไมผมประสบความสำเร็จได้เยอะกว่าเขา ทั้งที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตัวเขาเองเนี่ยขยันตั้งใจทำมาหากินตั้งใจหาเงินนะแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองแต่ทำไมเขายังไม่รวยสักทีทำไมเงินเขายังไม่เหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้สักทีแล้วมันก็เดือนชนเดือนมานานมากแล้วจนเขาไปจนค่อนชีวิตละ จนใกล้จะเกษียณแล้วแต่เขายังไม่ถึงจุดที่ว่า มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้สักที นะ ซึ่งผมอ่านแล้วมันก็สะท้อนใจนะ ผมอยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นที่ตัวเราก็ประมาณหนึ่งนะครับแต่หลักๆใหญ่ๆเลยก็คือเศรษฐกิจของประเทศไทยมันก็มีส่วนนะแต่ผมจะไม่โทษปัจจัยภายนอกแล้วกัน ผมจะ ให้เราเป็นคนแก้ไขทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วกันนะครับถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นคนรวยเนี่ย คุณเชื่อเรื่องของจังหวะชีวิตไหม ผมถามแบบนี้ก่อน ว่าคุณเชื่อจังหวะชีวิตไหม นะ ถ้าคุณไม่เชื่อก็น่าจะไม่มีประโยชน์แล้วคลิปนี้นะครับผมเราคงจะมองในมุมต่างกันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีการหาเงินบนโลกออนไลน์แบบอย่างอื่นแทนนะแต่ถ้าวันนี้คุณเชื่อเรื่องของจังหวะชีวิตเนี่ยนะ ก็ไปต่อได้ผมจะเล่าให้คุณได้ฟังและก็จะเล่าโดยการที่แบบยกตัวอย่างตัวเองนี่แหละถึงผมอาจจะไม่ได้รวยเหมือนคนอื่นเขาแต่ว่าผมเองก็ทำออนไลน์มาประมาณนึงแล้วผมก็มีเงินประมาณนึงน่าจะพอเล่าให้ใครได้ฟังได้นะซึ่งผมจะเล่าแบบนี้คุณผู้ชม ก่อนที่คุณจะไปลุยถึงคำว่ารวยเนี่ยนะคุณไปสำรวจตัวเองก่อนนะครับว่าคุณอยากรวยเพื่ออะไร เพราะบางทีแล้วเนี่ยผมเคยไปเจอเคสอยู่คนหนึ่งก็คือเขาอ่ะอยากรวยเพื่อที่จะมีชีวิตก็คือเขาอยากจะไปตกปลา เขาอยากไปตกปลาเขาอยากจะไปทำโน่นนี่นั่นเกี่ยวเรื่องของการตกปลา ถ้าเขามีเงินก่อนเนี่ยมันน่าจะ work อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยผมก็เลยแนะนำบอกว่าเออพี่บางทีการตกปลาเนี่ยพี่อาจจะไม่ต้องรอรวยก็ได้นะนะพี่ก็แค่ไป ทำงานประจำอยู่เนี่ยในระหว่างที่พี่ทำงานประจำอยู่เนี่ยพี่ก็เจียดเงินส่วนหนึ่งเอามาซื้อคันเบ็ดเอามาทำร้านก็ได้ค่อยๆหาเงินมาลงร้านทีละชิ้นทีละเล็กทีละน้อยเสร็จแล้วพี่ใช้เวลาช่วงวันหยุดของพี่เนี่ยลองไปตกปลาเลยถ่ายคลิปวิดีโอในการทำคอนเทนต์ต่างๆแล้วก็เอาคอนเทนต์ตรงนี้มาโปรโมทสินค้าในร้านเบ็ดตกปงตกปลาของพี่อ่ะเออแล้วพี่เองก็น่าจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบนั้นนะคือพี่ได้ลุยแล้วนะเนี่ยคือพี่ได้ลุยแล้วพี่ได้ทำแล้ว ทั้งๆที่พี่ยังไม่รวยอ่ะเออแล้วคิดดูดิถ้าพี่ได้ทำสิ่งที่พี่มีความสุขเนี่ยบางทีมันอาจจะรวยจากสิ่งนั้นก็ได้ เออบางทีความสุขเนี่ยหรือว่าความที่คุณอยากรวยเนี่ยมันโดนอะไรบังตาแล้วก็โดนแบบทุกคนในสังคมสอนมาว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณจะเป็นคนที่มีความสุขเนี่ยคุณต้องรวยนะแต่จริงแล้วไม่ใช่ ไม่ว่าคุณจะมีเงินหรือไม่มีเงินนะครับทุกคนจะมีความทุกข์ในใจเสมอ เชื่อผมเถอะ เมื่อก่อนผมก็เคยคิดว่าถ้ามีเงินเนี่ยเราจะมีความสุขมากๆแล้วเราจะไม่เครียดเลยนะครับตอนนี้ผมมีเงินประมาณนึงผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังมีเรื่องให้เครียดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นคุณลองไปสำรวจตัวเองว่าวันนี้คุณอยากมีเงินไปเพื่ออะไร ถ้าคุณอยากเอ่อเพียงแค่ว่ามีเงินเพื่อไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยคุณลองดูซิว่าถ้าเกิดคุณไม่มีแล้วคุณไปทำมันได้ไหมถ้าคุณมันทำมันได้เนี่ยน่ะความสุขแล้วนะ เออไม่ต้องไปดิ้นรนให้รวยด้วยซ้ำไปนะบางคนชอบทำกับข้าว คุณชอบทำกับข้าวคุณอยากจะมีเงินเปิดร้านสักร้านหนึ่งนะเล็กๆในชุมชนเพื่อทำกับข้าวแต่ตอนนี้คุณเป็นพนักงานประจำอยู่ คุณก็ไม่กล้าใช่ไหม คุณก็ลองเหมือนกันเหมือนเดิมเลยครับช่วงที่คุณเลิกจากงานประจำมาเนี่ยคุณลองเปิดร้านขายดูซิ เผื่อสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยพอได้ทำกับข้าวจริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ชอบมันก็ได้หรือถ้าเกิดว่าคุณลองทำไปแล้วคุณชอบมันเนี่ยบางทีมันอาจจะขายไม่ได้ก็ได้เพราะรสชาตินั้นน่ะมันอาจจะเป็นรสชาติที่คุณชอบอยู่แค่คนเดียวหรือเปล่านะหรือถ้าเกิดคุณทำไปแล้วมัน work คุณจะได้คิดต่อยอดต่อว่าเฮ้ยโอเคเดี๋ยวฉันทำงานประจำหาเงินมาเพื่อมาเปิดร้านตรงนี้มันมั่นคงก็ขยายต่อไปได้หรือถ้าเกิดว่าคุณทำมาแล้วมันไม่ work เนี่ยนะก็ลองมาดูซิว่าเฮ้ยไออาหารที่ฉันทำไม่ดีเนี่ยนะมันไม่ดีเพราะอะไรลูกค้าติงว่าแบบไหนมันเปรี้ยวไปไหมมันติดเค็มไปไหมต้องการปรับปรุงตรงไหนเนี่ยมันจะเห็นรูปร่างมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นคุณลองเอาไปเทียบไปดูว่าคุณอยากรวยเพื่ออะไรแต่ถ้าวันนี้คุณอยากรวยจริงๆความสุขของคุณมันต้องรวยเท่านั้นมันต้องมีเงินเท่านั้นถึงจะตอบโจทย์ได้เช่นความสุขคุณอาจจะเป็นรถสปอร์ตสักคันหนึ่งบ้านหลังใหญ่ๆการไปเที่ยวต่างประเทศนั่นน่ะคือต้องใช้เงินถูกปะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นแบบนั้นแล้วคุณต้องใช้เงินเนี่ย ก็กลับมาย้อนที่ผมพูดทิ้งไว้คือคุณเอ่อเชื่อเรื่องของจังหวะชีวิตไหม ถ้าคุณเชื่อเรื่องของจังหวะชีวิตนะครับผมอยากให้ฟังสิ่งนี้ ผมเนี่ยนะครับขายของออนไลน์มาหลายปีแล้วคุณก็ทราบดีผมทำช่องมานานนะครับตอนนั้นก็คือมีเงินประมาณหนึ่งแล้วนะครับแล้วขายของเนี่ยไม่รู้กี่สิบล้านบาทแล้วนะครับผม นะยอดขายนะยอดขายไปหลายสิบล้านแล้วนะฮะแต่คุณเชื่อไหมว่าจุดประจำการของผมก็คือบ้านผมนี่แหละ ผมทำทุกอย่างในบ้านผมสร้างก็คือจะเป็นห้องเก็บของต่างๆคือมันอยู่ในบ้านหมดเลยนะครับแต่เพิ่งจะมีจังหวะได้ออกแบบแปลนและผมกำลังจะทำหน้าร้านแบบเร็วๆนี้เป็นออฟฟิศนะครับผมนะก็คือเป็นออฟฟิศที่พนักงานน่ะ ที่กระจัดกระจายตอนนี้จะมารวมกันอยู่ที่เดียวกันแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเฮ้ย ผมก็เพิ่งมีจังหวะชีวิตเหมือนกันนะที่ผมจะได้ทำในรูปแบบนี้ ถามว่าทำไมต้องนมต้องนานแล้วมันทำไม่ได้เพราะมันไม่มีจังหวะไง นะแล้วในช่วงที่ผ่านมาคุณผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมอะเคยล้มจากการเป็น พ่อค้าออนไลน์ในการขายชุดผ้าไทยชุดชุดเครื่องเงินชุดชนเผ่าแล้วก็ผมไปล้มตรงนั้นมานะครับ ผมก็พอล้มมาปั๊บเนี่ยผมแทบจะไม่เห็นหนทางในการแบบจะรวยอีกครั้งเลยนะคุณผู้ชม ผมไม่เห็นหนทางนะว่าผมจะรวยได้ยังไงผมจะมีเงินล้านแรกได้ยังไงผมจะมีเงินสิบล้านได้ยังไงไม่เห็นเลยนะ นะจนกระทั่งผม ได้รู้สึกว่าโอเคฉันน่าจะต้องแบบพัฒนาตัวเองในเรื่องของการไปศึกษาเก็บข้อมูลนะใช้สถิติในการทำธุรกิจเนี่ยเข้าช่วยไปดูว่าคนก็ชอบอะไรกันก็นอนไถฟีดใน Facebook ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งไปเจอไลฟ์สดหนึ่ง เป็นเกี่ยวกับไลฟ์สดของการขายมีด ก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยการขายมีดเดินป่าอุปกรณ์เดินป่าเนี่ยทำไมมีคนสนใจเยอะจังเลยวะแล้วโอ้มันน่าสนใจเนาะเราดูแล้วเรายังรู้สึกมีความสุขด้วยเลยนะผมก็เลยอ่ะโอเคงั้นลองลุยดูเห็นไหมครับจังหวะมันมาแล้วไปเจอโดยบังเอิญนะ ไปเจอโดยบังเอิญแล้วผมก็เลยอ่ะคลิกเข้าไปดูปรากฏว่าโอเคพอดูแล้วมีความสุขแล้วก็ดำดิ่งไปกับมันก็เริ่มต้นจากการใช้เงิน หนึ่งพัน ในการไปซื้อมีดมาแล้วก็ทำรีวิวง่ายๆลง YouTube นะครับจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยสามารถขายแล้วก็เนี่ยถึงจุดเนี้ย กำลังจะเปิดนะครับผมนะอย่างเป็นทางการเป็นออฟฟิศอย่างเป็นทางการ นะ เนี่ยคือจังหวะชีวิต ไม่ใช่แค่ผมนะคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าโอ้อาจารย์อาจารย์ยังสำเร็จเล็กน้อย ฟลุกหรือเปล่าเขาไม่รู้ คุณลองดูคนนี้ คุณเคยได้ยินผู้พันเซนเดอร์ไหม นะที่เป็นไอคอนคุณลุงดูหน้าตาใจดีหัวขาวอ่ะอยู่ที่ เค เอฟ ซี นะ คือเขาเป็นคนหนึ่งที่คิดค้นสูตรไก่ทอดของเคนตักกี้นะหรือว่า Kentucky Fried Chicken เนี่ยนะไก่ทอดของเขาที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าเขาเองก็เพิ่งจะมาประสบความสำเร็จในช่วงอายุเกษียณแล้ว เขาไม่ใช่รวยตั้งแต่แรกนะ แรกๆก็กระเบียดกระเสียดเลยนะครับผมอดอดอยากๆมานี่แหละนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็เสียมาแล้วเขาก็มาทำไก่ทอดขาย แล้วไม่พอนะไม่ใช่ว่าขายครั้งแรกปั๊บดังเลยนะ เขาใช้เวลาในการแบบพยายามไปขายสูตรเนี่ยนะครับผมเขาล้มเหลวมาโดนปฏิเสธมาเป็นพันครั้งอ่ะแล้วมาสำเร็จครั้งที่ หนึ่งพันหนึ่ง นะฮะ นั่นคืออีกหนึ่งคนที่จังหวะชีวิตมาในช่วงนั้นนะครับนั่นหมายความว่าอะไรคือนั่นหมายความว่าในช่วงนี้คุณจะต้องมีความพยายามต่อไปก่อน คุณต้องพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะจังหวะชีวิตมันไม่ได้มาแค่วูบเดียวนะคุณผู้ชมมันมาอยู่หลายวูบแต่เพียงแค่ว่าตอนที่มันมาเนี่ยคุณเห็นมันไหม วิธีการเดียวที่คุณจะเห็นจังหวะชีวิตของคุณว่าเฮ้ยมันมาแล้วว่ะจังหวะเนี้ยต้องเอาแล้วว่ะนั่นคือคุณต้องพัฒนาตัวเอง ในด้านที่คุณชอบนะฮะคุณพัฒนามันให้ถึงขีดสุดแล้วคุณจะค้นพบว่าเฮ้ยสิ่งนั้นมันเป็นช่องทางทำเงินนี่หว่า นะ ในขณะที่คุณกำลังแบบอยากจะมีจังหวะชีวิตเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณนอนรอเฉยๆคุณไม่ทำอะไรเลยเนี่ยต่อให้จังหวะชีวิตมันมาคุณก็ไม่รู้ตัว เพราะคุณไม่เคยได้ฝึกฝีมือของคุณเลยคุณไม่เคยได้ลองพัฒนาเลยว่าไอ้ดาบที่คุณกำลังจะฟันเป้าหมายให้มันขาดโชเลยนะมันยังทื่ออยู่เลยอ่ะเพราะฉะนั้นคุณจะมองไม่เห็นจังหวะชีวิตเพราะฉะนั้นในช่วงเนี้ยนะครับคุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์คุณดูข้อมูลก่อนคุณไปดูว่าคนที่เขาสำเร็จเนี่ยเขาทำยังไง คุณไปดูเลยว่าไอ้คนที่เขาทำออนไลน์เขาทำยังไงแล้วคุณก็ลองดูนะฮะไปดูทุกอย่างให้มันแบบกว้างๆนะครับแล้วก็ลองมาสโคปดูดิว่าเฮ้ยพอเราได้เห็นคนอื่นทำในรูปแบบต่างๆแล้วเนี่ยเราชอบอะไรบ้างเรารู้สึกสนใจไปกับอะไร นะถ้าคุณยังหาความชอบหรือว่าคุณยังหาสินค้าที่คุณจะขายไม่เจอเนี่ยนะคุณลองไปดูสินค้าที่คุณลองเปิดไปใน Facebook อ่ะหรือว่าใน TikTok ก็ได้ที่คุณชอบแวะเข้าไปดูร้านอื่นบ่อยๆเนี่ย สายตาของคุณอ่ะไปหยุดที่ไลฟ์ไหนไปหยุดที่วิดีโอวิดีโอไหนมากกว่า คุณลองไปดูนะ วิธีการสำรวจง่ายผมก็ง่ายเหมือนกันอย่างที่บอกไปผมเลื่อนๆไปผมไปเจอร้านมีดที่เขาไลฟ์สดนะฮะใน Facebook ผมไปเจอผมหยุดตรงนั้นผมก็เลยใช้ตรงนั้นแหละในการเอามาทำมาหากินและคุณล่ะถ้าวันนี้คุณยังไม่เจอในสิ่งที่คุณกำลังตามหาอยู่นะครับหรือว่าคุณยังไม่เจอในสิ่งที่คุณชอบเนี่ยคุณก็ลองไปดูซิว่าในประวัติการค้นหาใน YouTube เนี่ยคุณเข้าไปดูอะไรเยอะสุดหรือถ้าเกิดคุณไม่รู้ตัว คุณลองเข้าไปดูในพวก Facebook Reel หรือแม้กระทั่ง TikTok เนี่ยคุณกดถูกใจอะไรมากที่สุด เสื้อผ้าไหม พระเครื่องไหมหรืออย่างอื่นที่คุณรู้สึกว่าคุณสนใจอ่ะคุณไปดูก่อนแล้วคุณจะค้นพบว่านั่นคือสิ่งที่คุณชอบโดยที่คุณไม่รู้ตัว อันนี้คือวิธีการสังเกตนะแล้วคุณก็พัฒนามันเลย สมมุติว่าคุณชอบเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยคุณก็พัฒนามันเลยครับไปหาความรู้มาว่าพระเครื่องตรงเนี้ยนะมีประวัติความเป็นมายังไงไปหามาไปดูให้ละเอียดว่ามันมีช่องทางยังไงบ้างแล้วก็ลองรวบรวมเงิน บูชามาสักองค์หนึ่ง แล้วก็ไปให้ความรู้ในช่อง YouTube หรือสื่อโซเชียลมีเดียอะไรคุณก็ได้ทำให้มันเป็นนิสัยจนกระทั่งเดี๋ยวมันมีจังหวะของมันเอง เมื่อคุณเจอจังหวะแล้วคุณก็ลุยกับมันได้เลยนะฮะเมื่อเจอจังหวะจงใช้ความกล้าที่คุณมีอยู่ประสบการณ์ที่มีอยู่แล้วก็ลุยกับมันไปโอเคนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่เราจะค้นพบการที่เราจะเจอจังหวะชีวิตเนี่ยไม่ได้เจอด้วยความบังเอิญอย่างเดียวนะครับผมแต่มันจะเจอด้วยประสบการณ์และสัญชาตญาณด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วกันนะทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยเป็นประสบการณ์จริงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ผมเป็นกำลังใจให้คุณนะต่อให้คุณจะท้อต่อให้คุณจะเหนื่อยต่อให้คุณจะอายุแค่ไหนก็ตามแต่นะครับผมคุณสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกันขอเพียงแค่ว่าคุณมีความเชื่อว่าสักวันหนึ่งจังหวะชีวิตของคุณจะมาถึงโอเคนะครับถ้าใครดูถึงตรงนี้ช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับว่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องได้เจอกับจังหวะชีวิตของฉันเองและฉันจะรวย คอมเมนต์หน่อยนะครับว่าสักวันหนึ่งคุณจะเจอกับจังหวะชีวิตของคุณเองแล้วคุณจะรวย ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ลำบากในเรื่องของเงินทองอีกต่อไปนะครับเพราะที่นี่คือช่อง YouTube ของขวัญใจชาวบ้านที่จะมาช่วยให้คุณนะครับหาเงินบนโลกออนไลน์ได้แบบฟรีๆเพราะเราคือขวัญใจชาวบ้านสวัสดีครับ